ปลาที่อยู่คู่ครัวไทยมานับร้อยปี ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในน่านน้ำไทยอย่างที่หลายคนเชื่อ แท้จริงแล้ว ปลาทูที่เราเห็นกันบ่อยๆ จัดอยู่ในกลุ่มปลาทูสั้น หรือ Rastrelliger brachysoma ปลาชนิดนี้เป็นปลาทะเลที่อพยพย้ายถิ่นฐานตามฤดูกาล มันกระจายพันธุ์กว้างขวางตั้งแต่แถบมหาสมุทรอินเดียไปจนถึงแปซิฟิกตะวันตก น่านน้ำไทยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางชีวิตและแหล่งหากินของมัน ไม่ได้เป็นปลาประจำถิ่นที่ถือกำเนิดขึ้นและจำกัดเฉพาะในอ่าวไทยเท่านั้น การวิจัยทางชีววิทยาทางทะเลชี้ว่า ปลาทูเดินทางไกลเพื่อวางไข่และหาอาหาร นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงพบปลาทูในหลายประเทศทั่วภูมิภาค วัฒนธรรมการบริโภคปลาทูในไทยจึงเป็นเรื่องของการรับและปรับเข้ากับวิถีชีวิต เหมือนกับที่อาหารหลายอย่างกลายเป็นเอกลักษณ์ไทย แม้มีต้นกำเนิดจากที่อื่น ความอร่อยของปลาทูไทยเกิดจากภูมิปัญญาการจับและปรุงที่เป็นเอกลักษณ์ ชอบเรื่องราวมหัศจรรย์แบบไทยๆ กดติดตามไว้รอดูนะคะ